บางครั้งก็ขึ้นคำว่าเลขานะตรงนี้ เวลาไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้คลิป ขึ้นคำว่าเลขา ครับผม เครื่องมือมันยังมาไม่ครบนะครับปุ่มยืนยันไม่มีเลยครับการมอบลูกกุญแจครับบ่าว กดเข้าไปแล้วแต่ไม่สามารถมอบได้ครับ ครับผม <laughs> มีกลุ่มอะไรบ้างไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้เครื่องหมายบวกตรงกลางนี่อะไรครับผม มีเครื่องหมายบวกด้วยนะ มีขวามือจะเป็นปุ่มแชร์ครับผมรู้อยู่แล้วก็กลางจะเป็นเครื่องหมายบวก ฟันเฟืองจะอยู่ซ้ายมือครับผม บ่าวกวางเก็บชั่วโมงรับชมไปเยอะเลยครับผม ของผมยังไม่ถึงสิบเลยชั่วโมงรับชม เก้ากว่ากว่า ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ถ้ามีผู้รับชมเยอะก็น่าจะไปไวอยู่ใช่ไหมครับบ่าวกวาง ชั่วโมงรับชมตั้งเยอะนะสี่พันชั่วโมง เดี๋ยวผมเป็นสอง step นะ มี sub ห้าร้อยมีชั่วโมงรับชมสามพันครับ แล้วก็มี sub พันหนึ่งชั่วโมงรับชมก็สี่พัน แต่ยอดวิวนะครับผมจะถึงหรือเปล่าหลักล้านนะยอดวิวเป็นล้านเลย ยอดวิวเป็นล้านเลยนะ <laughs> ถอดแว่นตากัน ปุ่มด้านซ้ายมือพี่ลองแตะดู แต่แล้วไม่มีครับบ่าวกวาง แต่นะผมจะดูให้นะ การดูแลชุมชน มันเปิดแชทครับผม เปิด เปิดแชท สดแล้วก็ หมวดผู้หมวดผู้เข้าร่วมทุกคนครับผม แล้วก็เวลารอระหว่างข้อความไม่มีนะครับผมเวลาครับ มีคำที่บล็อก แล้วก็ค่าเริ่มต้นของชุมชน มันมีอยู่แค่นี้ครับผม ไปที่ อะไรเนาะ เลื่อนขึ้นมา ไปที่ ช่องใช่ไหมครับผม ไปที่ช่องครับ มันไม่มีคำว่าช่องนะ มันมีคำบล็อกแล้วก็ค่าเริ่มต้น ให้เลือกตัวไหนดี การดูแลชุมชน มีค่าเริ่มต้นของชุมชนเนาะ ลองดู ไม่มีเลยครับบ่าวกวาง ไม่มีเลย เขาให้ตั้งคำบล็อกแล้วก็ ค่าเริ่มต้นก็คือ จะมีคำที่ไม่เหมาะสมที่จะให้เราให้ให้กรองอะเนาะให้ให้ระบบกรองให้ มีอยู่แค่นั้นครับ นอกนั้นไม่มีเลย หรือว่าอยู่ตรงนี้ไม่รู้ มีอะไรไม่รู้